นี้ตามสัญญาเนาะมา Squishmallow ตัวที่สามแต่ตัวที่สี่จะได้สัปดาห์หน้าเนาะ
อันนี้ตัวที่สามไม่ใช่เหรอ
ตัวใช่ตัวที่สามแต่ตัวที่สี่จะได้สัปดาห์หน้าเห็นไหมทุกคนตัวใหญ่มากถ้าเทียบกับตัวไซส์ปกตินะ สองตัวถึงจะเท่า บ้าบอ เฮ้ยใหญ่มากเนาะ ก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่สักขนาดนี้
แต่ถ้าเป็น
ก็แบบ
พี่วันแต่ถ้าเป็นตอดปันตอดพัน
นุ่มนิ่ม สองพันก็ก็ก็จะใหญ่เท่านี้นี่นี่
ใหญ่เท่านี้เลยแหละ
ใช่ มันจะใหญ่มากๆแล้วก็นุ่มด้วยเนาะ
นี่ ใหญ่เท่านี้ ลองลองเอามาเทียบกับอันนี้ยังไม่เท่ากันเลยนะ
ยังไม่เท่ายังไม่เท่าเห็นไหม
แต่ถ้าใหญ่ถ้าตอนพันถึงตัวนี้แน่
เนี่ยยังไม่เท่าทุกคน
ถ้าตอนพันเนี่ย
เนี่ยยังไม่เท่า
แต่ถ้าเป็นตอนพันน่าจะถึงนะ
เนาะ ใช่ แล้วก็นุ่มมากทุกคนที่เป็นเลือกซื้อตัวนี้เพราะว่ามันน่ารักแต่ว่าข้อเสียของตัวใหญ่ก็คือกลิ่นไม่หอมใช่
ตึ หนึ่ง แล้วตัวเนี้จะมีข้อเสียคือมันไม่ค่อยนุ่มเหมือนตัวใหญ่
แนะนำให้เอาไปแตกต่าง ใช่บ๊ายบาย